ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะครับ สวัสดีชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็ จะมาแนะนำปุ๋ย และก็ ฮอร์โมนของทุเรียนเล็กนะครับผมนะครับวันนี้ว่า ผมใช้แบบไหนบ้างนะครับผมนะครับการทำสวนทุเรียนไม่มี สูตรที่ตายตัวนะครับผมวันนี้ก็จะมานำคลิป บอกแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ทุเรียนเล็กก็แนะนำเป็นสูตรอินทรีย์เคมีนะครับผมนะครับ633นะครับผม633นะครับ เป็นอินทรีย์เคมีอินทรีย์จะช่วยในการบำรุงดินได้ดีนะครับผมนะครับ เพราะว่าต้นทุเรียนเล็กก็ยัง ราก ก็ยังไม่แข็งแรงนะครับผมนะครับก็ใช้สูตร อ่อนๆไปก่อนนะครับผมเป็นอินทรีย์เคมี633นะครับผมตาขี้ค้างคาวนะครับผมนะครับสำหรับสวนที่ผมใช้นะครับผมนะครับ ส่วนฮอร์โมนทางใบนะปุ๋ยทางใบนะครับผมก็เป็น ธาตุอาหารรองนะครับผมธาตุอาหารรอง อาจจะเป็น สังกะสีแมกนีเซียมแล้วก็แคลเซียมโบรอนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับ หรือจะเป็นธาตุอาหารรวมก็ได้นะครับผมนะครับ ส่วนทางดินนะครับก็เป็นอินทรีย์นะครับผมอย่างที่แนะนำไปนะครับผมนะครับ ก็ใส่ให้น้อยๆนะครับผมใส่น้อยๆแต่ใส่บ่อยๆนะครับผมประมาณ 15-20 วันต่อครั้งนะครับผมนะครับ ต้นนี้ก็ได้อายุประมาณ 4 เดือนนะครับผม4 เดือนนะครับ ก็ปลูกประมาณไซส์เล็กนะครับผมปลูกประมาณต้นละ60 เซนนะครับผมปลูกไซส์เล็กนะครับ ต้นนี้ก็ได้อายุ4 เดือนนะครับผมนะครับ ผมก็ได้เอามาปลูกซ่อมแซมไว้นะครับผม ปลูกซ่อมแซมไว้ในสวนนะครับผมนะครับ ก็แนะนำแนวทางกันนะผมนะครับสำหรับปุ๋ยที่ผมใช้นะผมนะครับกับ ปุ๋ยทางใบนะครับผมนะครับ อาจจะมีสาหร่ายนะครับผมสาหร่ายเข้ามาร่วมด้วยนะครับผมสาหร่ายนะครับ สาหร่ายเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็ ฉีดพ่นทางใบประมาณ นะครับ ประมาณ15 วันถึง1 เดือนต่อครั้งนะครับผมสำหรับทางใบนะครับผมนะครับ ทางใบก็ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับผมสำคัญที่ดินนะครับผมสำคัญที่ดินนะครับ หลักๆก็คือปุ๋ยทางดินนะครับผมนะครับ ก็เป็นอินทรีย์เคมี633นะครับหรือนะครับผมหรือนะครับแนะนำแนวทางกันนะครับผมหรือ933นะครับผมครับ ให้เป็นอินทรีย์เคมีไปก่อนนะครับผมสำหรับทุเรียนเล็กนะครับผมนะครับ เพราะว่า เขาจะ ช่วยในการปรับสภาพดินได้ดีนะครับผมทำให้ดินร่วนซุยนะครับผมสำหรับอินทรีย์นะครับผมนะครับ อินทรีย์ก็ช่วยบำรุงดินนะครับผมส่วนเคมีก็ จะบำรุงต้นแล้วก็ใบนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปแนะนำแนวทางกันนะครับผมนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะปัก ลิงก์ไว้ที่ในคอมเมนต์นะครับผมนะครับชี้เป้ากันหน่อยนะครับผมนะครับใช้ดีจริงๆนะครับผมใช้ดีจริงนะครับ ทุเรียนก็แตกยอดออกมา 3-4 ยอดแล้วนะครับผมนะครับกับทุเรียน4 เดือนนะครับผมนะครับ ก็แนะนำแนวทางกันนะครับผมนะครับถ้าใครสนใจปุ๋ยยาก็ ผมจะ ปักลิงก์ไว้ที่ในคอมเมนต์นะครับผมนะครับเข้าไปกดเลือกซื้อหากันได้นะครับผมนะครับ ก็มาแนะนำแนวทางดีๆกันนะครับผมนะครับในการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับผมนะครับ ทางใบก็ธาตุอาหารรองนะครับผมธาตุอาหารรอง ธาตุเสริมธาตุรองนะครับผมนะครับ ส่วนยาแมลงก็เป็น ไทอะมีท็อกแซมนะครับผมไทอะมีท็อกแซมนะครับ ไทอะมีท็อกแซมก็ เอาอยู่นะผมเอาอยู่นะครับ ฉีดในช่วงที่มียอดอ่อนนะผมนะครับ ฉีดในช่วงที่มียอดอ่อนนะครับ ทุกรอบนะครับผมนะครับจะเอาอยู่นะครับผมนะครับจะ ทำให้ใบของต้นทุเรียนไม่เสียหายนะครับผมนะครับ จากการเข้าทำลายของเพลี้ยจักจั่นฝอยหรือ เพลี้ยไฟนะครับผมนะครับ ก็ฉีดทุกรอบนะครับเมื่อมียอดอ่อนออกมานะครับผมนะครับ ในช่วงนี้ก็ใบเริ่มเพสลาดนะครับผมนะครับ ใบช่วงนี้ก็เริ่มเพสลาดนะครับผมช่วงนี้ก็ควร ฉีดทางใบได้เลยนะครับผมหรือใส่ทางดินนะครับ ช่วงนี้เขาก็กำลังต้องการรับอาหารนะครับผมนะครับนี่ครับ ใบก็เริ่มเพสลาดนะครับผม ใบเพสลาดนะครับ ช่วงนี้ก็ ฉีดทางใบได้เลยนะครับผมนะครับฉีดให้เข้าหลังใบนะครับผมนะครับเพราะว่าปากใบพืชจะอยู่หลังใบนะครับเป็นส่วนมากนะครับผมนะครับ ต้นนี้ก็ได้อายุ1 ปี 10 เดือนนะครับผมนะครับ1 ปี 10 เดือนนะครับ วันนี้ก็แนะนำแนวทางดีๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมนะครับว่าทุเรียนเล็กใช้ปุ๋ยทางดินแบบไหนใช้ทางใบแบบไหนบ้างนะครับผมนะครับวันนี้ก็ได้มาแนะนำแนวทางดีๆกันนะครับ แล้วก็ จะมา บอกสูตรนะครับผมสูตรที่ผมใช้นะครับผมนะครับ ทางดินผมจะใส่15 วันครั้งนะครับผมนะครับส่วนทางใบก็ แล้วแต่มีเวลานะครับผมนะครับอาจจะ15 วันครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับผมนะครับทางใบกับ เป็นอาหารรองธาตุเสริมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ ส่วนยาฆ่าแมลงก็ฉีดทุกรอบที่มียอดอ่อนนะครับผมนะครับ เพราะว่าแมลงมันจะชอบทำลายตอนที่มียอดอ่อนนะครับผมนะครับ ก็ควรฉีดป้องกันนะครับ ส่วน พวกเชื้อรานะครับผมพวกเชื้อราก็ ยังไม่จำเป็นนะครับผมนะครับยังไม่จำเป็นนะครับสำหรับ ทุเรียนเล็กนะครับผมนะครับ ยาเชื้อรา ทางดินก็อาจจะมีไตรโคเดอร์มานะครับผมไตรโคเดอร์มาช่วยเสริมนะครับ ในการป้องกันระบบรากนะครับผมนะครับ จะช่วยในการ รักษารากได้ดีนะครับสำหรับไตรโคเดอร์มานะครับ เป็นเชื้อราชั้นดีนะครับผมมันจะไป กัดกินเชื้อราที่ จะเข้ามาทำลายทุเรียนของเรานะครับ ไตรโคเดอร์มาก็เอาอยู่นะครับผมไตรโคเดอร์มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะปักหมุดไว้เช่นเดียวกันนะครับในคอมเมนต์นะครับผมนะครับ วันนี้ก็ มาขายปุ๋ยขายยากันหน่อยนะครับผมนะครับแล้วก็มาบอกแนวทางดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับผมนะครับในการปรับใช้นะครับ ในการใช้ปุ๋ยใช้ยาฮอร์โมนอย่างไรครับกับทุเรียนเล็กนะครับผมนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะครับ จะมาบอกแนวทางเรื่องของปุ๋ยของยานะครับผมว่าควรใช้แบบไหนนะครับ ต้นประมาณนี้ก็ใส่ประมาณ1กำมือนะครับผม1กำมือโรยให้รอบๆนะครับรอบๆทรงพุ่มนะครับผมเข้าไปได้นิดหน่อยนะครับผมเข้าไปในทรงพุ่มได้นิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับ สำหรับอินทรีย์เคมีนะครับผมมันก็จะไม่อันตรายเท่าเคมีล้วนนะครับผมนะครับ เพราะว่า อินทรีย์เคมีมันจะช่วยในการบำรุงดินได้ด้วยนะครับผมบำรุงดินให้มีการร่วนซุยนะครับ จะ ค่อยๆปลดปล่อยธาตุอาหารออกมานะครับผมนะครับ สำหรับอินทรีย์เคมีก็ให้ใช้ สูตรนี้ไปก่อนนะครับผมสำหรับทุเรียนเล็กนะครับถึง1ปีนะครับผมนะครับ ครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางดีๆ เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ